อนุโมทนาสาธุ วันนี้วันพระใหญ่นะคะ วันมาฆบูชา แม่ชีก็ไม่ได้ทำกับข้าว ทำปาท่องโก๋ค่ะวันนี้ ปาท่องโก๋วันนี้ถวายวันมาฆบูชา ขอเอาส่งบุญมาให้กับทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุ ท่านที่ไม่ได้ไปวัดก็โมทนาร่วมกับแม่ชีก็ได้ วัดเขาใหญ่นะคะ อนุโมทนาสาธุ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ แล้วจะรีวิวปาท่องโก๋ ผักสด น้ำพริกมะกอกนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้อาหารจากข้างนอกจะมาเยอะก็เลยทำแต่แค่นี้นะคะ ค่ะ มาร่วมโมทนาสาธุด้วยกันเลยนะคะ นี่คือปาท่องโก๋กับนมข้นนะคะ แม่ชีทอดเมื่อเช้านี้นะคะ ถวายพระสองถาดค่ะ ปาท่องโก๋วัดเขาใหญ่นะคะ คนไม่เยอะก็เลยไม่ได้ตั้งโรงทานนะคะ แต่ทำแค่ถวายพระแค่นั้นนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีนะคะ ปาท่องโก๋นมข้นนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือผักสดค่ะ ที่จัดทุกวัน ผักสดแจ่วมะกอกนะคะ อันนี้คือน้ำพริกมะกอกค่ะ น้ำพริกมะกอกนี่อร่อยทุกวันนะคะ จัดทุกวันเลยค่ะ อานิสงส์ผลบุญในวันนี้ วันมาฆบูชาเป็นวันมหามงคล ขอให้ทุกท่านทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆ คิดอะไรก็ขอให้ได้ดังหมาย คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา สิ่งใดเลวร้ายก็ขอให้แคล้วคลาดจากไป สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์จันเสนียดจัญไร ขอให้เขาผ่านไปทั้งหมดในวันนี้ สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดไป สาธุ